นี่เราฮอตกว่านัททิวเลยน้องวิน เมื่อกี้
เป็นยังไง
ไม่มี เมื่อกี้ผมรู้สึกว่า เอ้ย คือเห็นไหมผมมีเสื้อแจ็คเก็ตแล้วผมต้องคลุมทับแล้วผมแบบเขินไม่กล้าโชว์กล้ามพอหันไปเห็นณัฐวิน โอ้โหทำไมนั่นน้ำมันจะยิงเข้ากล้ามน้องหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผมก็คิดว่าวันนี้มาหาพี่อาโปคิดว่าวันนี้พี่อาโปจะฮอตแน่ๆเลยคิดว่าจะมาฮอตด้วยกันที่ King Power พอดี
อ่าใช่ เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้ต้องชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำที่ไหน ชุ่มฉ่ำที่ไหน
ที่ไหน King Power จ้า
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลยชุ่มฉ่ำที่ไหนนะ
นี่เห็นไหมทุกคนรู้ เพราะฉะนั้นในชวนแล้วชวนกันให้เต็มที่เลยให้ทุกคนมาชุ่มฉ่ำที่ King Power รางน้ำแห่งนี้ฮะเริ่มจากวินก่อนเลยอ่ะ
ได้เลยครับ จริงๆ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่ King Power นะครับผมว่าเขามีครบครันมากจริง เล่นน้ำมีดนตรีสนุกได้หมดเลยครับ แล้วมาช้อปปิ้งข้างในได้ด้วยนะครับผมว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่คนไทยที่รอคอยเทศกาลนี้นะครับผมว่าทั่วโลกเลยนะครับพลาดไม่ได้เลยกับ King Power ครับ
นี่